สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อจางต้งนะครับ เป็นตัวแทนของบริษัทอาร์ทอโปรดักชั่นครับ ทีนี้เนี่ยก็คือนำทีมงานของถ่ายทำละคร Meow ears up นี่คือผู้กำกับคุณฤทธิ์
ขอบคุณครับ
ที่เป็นหัวหน้าในรับผิดชอบโปรเจกต์ Meow ears up แล้วก็ดาราทุกคนที่อยู่ข้างๆผม ตั้งแต่ฝั่งนี้ซ้ายมือคุณโบโต้
โบโต้
โบโต้แนะนำเองหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อโบโดเชเฟอร์ครับ ชื่อเล่นโบโดครับ
เล่นอะไรละคร
รับบทเป็นอีวานนะครับผม
โอเค ต่อมาคุณไบรท์
สวัสดีครับ ผมไบรท์นะครับ ธนพลอภิสุทธิไมตรีนะครับ เล่นเป็นไฟเย็นนะครับ
ครับมาฟังแสดงฝั่งหนึ่ง
ฟัง
ครับผม
ถามว่าผม
สวัสดีครับ เจมส์ครับประภัทรจากขุจันทร์รับบทเป็นเหมียวครับ
ครับ สวัสดีครับ แก๊ปนะครับผม แก๊ปกิติชัดครับผม รับบทเต็มๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คริสนะคะ เซนเทอรินแทนวิทูค่ะ
ต่อด้วย
ครับ แล้วก็จะมีนักแสดงอีกคนหนึ่ง
ก็คือ
พี่ปอ
น้องปอ
น้องปอตรงนี้
วันนี้ติดธุระติดธุระ
โอเค
นะครับจะเป็นคู่กับ
คู่กับคริสค่ะ
ใช่
ครับ
คู่กับคริสนะครับ
งั้นขอถามคุณจางหน่อยค่ะทำไมถึงเลือกเรื่องนี้มาทำซีรีส์ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมี comic book เป็นภาษาจีนเนี่ยที่เป็นนักเขียนชื่อดัง แล้วก็หนังสือเนี่ยโดนตัดแปลงเป็นแอนิเมชันญี่ปุ่นด้วย ฉะนั้นก็คือทั้งใน ออนไลน์แล้วก็ คนที่ชอบอ่านการ์ตูนชอบดูแอนิเมชันเนี่ยก็รู้จักเรื่องนี้ผมได้ survey มาเนี่ยคือในเมืองไทยก็มีแฟนคลับเยอะเหมือนกัน ซึ่งแฟนคลับ ติดตามอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยที่ชื่อเหมียวเยทราบเนี่ยตอนนี้ก็คือออนไลน์ก็จะมีคนรอคอยที่บริษัทอามาริมบุ๊กกิ้งเนี่ยที่จะพิมพ์หนังสือ comic book เป็นเวอร์ชันภาษาไทยออกสู่ตลาดแล้วครับ แล้วก็อามาริมเนี่ยก็ ตั้งแต่ยังไม่ออกขายเนี่ยก็คือหนังสือเนี่ยก็จะมีแฟนคลับ รอคอยตั้งนานบอกว่าน่าจะเป็นหนังสืออันดับขายดี แล้วก็ทั่วประเทศตอนนี้คือทุกร้านหนังสือเนี่ยกำลังวางขายแล้วเพราะว่ารอละครเรื่องนี้ออกก่อน แล้วก็ ในหนังสือนี่ก็จะมีรูปข้างหนังสือของดาราแต่ละคนที่อยู่ใน หนังสือที่แต่ละ character ของเล่มนี้ ฉะนั้นผมคิดว่าใน ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย โดยเฉพาะอย่างเช่นญี่ปุ่นคือ ยังไม่ ทันสร้างเลย ก็มี distributor ที่ญี่ปุ่นจองเรื่องนี้ไปแล้ว แล้วก็แถบเอเชียประเทศต่างๆ นานาตอนนี้ก็คือ รอคอยเรื่องนี้ฉายไทยก่อน เพราะว่ากำลังรอแปลซับไตเติลต่างๆ นานา มาติดตามฉายตามAISPLAY ที่เมืองไทยนะครับโปรเจกต์ตัวนี้คือเราออกมาตั้งแต่แรกนี่ก็คือ ประกาศว่าจะเตรียมสร้างเรื่องนี้โดย Artop Media เนี่ย จำได้ว่ามีคนที่สมัครมาอยากจะเล่นเรื่องนี้เนี่ย เป็น 400-500 คนนะฮะที่ส่งมาจริงๆมากกว่านั้นอีก แล้วก็หลังจากเรา casting มาเนี่ย ผ่านมาหลายชุดมาก แล้วก็ผู้กำกับคนนี้ก็เข้าใจอยู่ โอ้รอคอยจนกระทั่งบอกว่า 2 ปีที่ผ่านมาครับผมเนี่ย <laughs> จะเดินเหมียวที่มีเยชามที่มีหูอยู่เนี่ยชนเผ่าหูเนี่ย
ครับ
ผมว่าทุกคน happy หมดฮะแล้วก็ ตั้งแต่เราประกาศว่าดาราแต่ละคนนั่น character แต่ละคนเนี่ยผมคิดว่าก็ได้รับตอบรับจากแฟนคลับที่ดีมาก แล้วก็ รอถึงทุกวันนี้ ผลงานที่ผ่านไปเนี่ยก็คือผมเข้าใจว่าผู้กำกับคนฤทธิ์ก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญชำนาญในทางด้านซีรีส์ นะ
ครับ
ไอดอลซีรีส์วาย มานานแล้ว
ขอบคุณครับ
แล้วก็ผมว่าแฟนคลับก็รอคอยตั้งนานเราก็ตั้งใจว่าเรื่อง โอ้โห
ลมลมลม
ลมแรง แสดงว่า
ของ
นี่มีเรื่องแมลงครับ <laughs> เรื่องแมลง ครับ โอเค
เดี๋ยว
ต่อขอบคุณมากแล้วก็ผมคิดว่าให้ผู้กำกับพูดว่าทำไมชอบเรื่องนี้มาเขียนบทเนี่ยเป็นปีนะครับ ครับเชิญครับ
ครับถามอีกทีครับ
งั้นถามพี่ก้อยค่ะกำกับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเพราะค่อนข้างแฟนตาซีต่างจากแนวเดิมที่เคยแบบกำกับมาเลย
ครับผมก็คือเรื่องของการกำกับอันดับแรกคือเนื่องจากมันมาจากหนังสือการ์ตูนที่มันมีความแบบน่ารักมาก แล้วก็ในตัวของอนิเมะที่ทางญี่ปุ่นก็เคยทำเอาไว้เนี่ยมันก็มีความน่ารัก ดังนั้นเนี่ยคอนเซปต์หนึ่งเลยที่เราจะพยายามเก็บรักษาไว้ให้ได้ก็คือเรื่องของความน่ารักของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพเรื่องของการแสดง หรือเรื่องของเพลงต่างๆอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยจะมีความแบบ โฟกัสไปที่ความน่ารักคราวนี้คือความยากที่มันต่างจากเรื่องอื่นอีกอันนี้ก็คือเรื่องของ ตัวละครที่เป็นชาวเผ่าหูนะครับ อย่างเจมเองเนี่ยก็จะต้องมีหูแล้วก็ตัวของไบร์ทเองอะไรเงี้ยคือการมีหูเนี่ยมันก็จะรวมไปถึงเทคนิคพิเศษหลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะทำให้ภาพมันดูมีความสมจริง แล้วก็มีความการ์ตูนมากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็น่าจะเป็นจุดที่ว่ามาจากการ์ตูนแล้วก็มีความแฟนตาซีของความเป็นชนเผ่าหูนี่แหละฮะแต่จริงๆก็จะ มีแฟนตาซีอื่นอีก แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่อยาก spoil มากนะครับ ก็โดยเอาว่าจะประมาณนี้ครับผม
ครับ
แล้วถามนิดนึงค่ะว่าทำไมพระเอกกับนายเอกถึงต้องเป็นแก๊ปกับเจมส์
ทำไมพระเอกกับนายเอกถึงคือตอนแรกมีโอ้โห โอ้โหหล่อ
ตามนั้นเลยครับ
ความหล่อ
ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ คือตอนแรกเนี่ยจะมีการมา cast แบบเยอะเหมือนที่ทางคุณจางบอก คือคนมา cast เนี่ยเยอะมาก เอาเรื่องของ character คือผมมักจะเอา character เป็นตัวตั้ง อย่างเช่นตัวละครที่ ชื่อเติมเต็มในเรื่องเนี่ยเขาได้เป็นคนที่ค่อนข้างเหงา โดดเดี่ยว แล้วก็จะมีการเก็บตัวสูง ใช่แล้วก็ตัวของแก๊ปตอนที่มา cast เนี่ยเขาจะมีแววตาแล้วก็มีความเหงาในตัว แล้วก็หน้าตาดีด้วยถูกเขาหน้าตาดีด้วย ใช่แล้วเขาก็จะมีแบบบุคลิกของความอบอุ่นบางอย่าง ถ้าเกิดใครเจอแก๊ปเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนเงียบๆแต่ดูอบอุ่นอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างตรงกับ character ที่ต้องการ ส่วนตัวของเจมส์เนี่ยต้องบอกว่าบทเหมียวเนี่ยเรา cast กันนานมาก cast แล้วเปลี่ยนแล้วไม่เอาแล้วโอ้โหเยอะมาก จนกระทั่งหลุดออกมาเป็นเจมส์จนได้อะไรเงี้ยเพราะหน้าตาดี
ถูกต้อง
เพราะหน้าตาดีนะครับเพราะว่าเจมส์เนี่ยก็จริงๆก็เป็นเรื่องของถ้าสังเกตถ้าใครชอบรอยยิ้มของเจมส์เนอะเจมส์จะเป็นคนค่อนข้างยิ้มแล้วก็หวานแล้วก็จริงๆตาเขาดูใสซื่อแม้ว่านิสัยจะไม่ซื่อก็ตาม <laughs> นะแต่ว่าเพื่อนๆจะรู้ว่าเจมส์นิสัยไม่ดีอะไรเงี้ย แต่จริงๆใน character เขาดูคนเป็นคนค่อนข้างแบบว่าใส เป็นคนที่เรียกว่าไร้เดียงสาอ่อนต่อโลก เมื่อทั้งสองคนมาเจอกันเคมีมันก็เลยเกิดความแบบคนนึงก็เงียบขรึมมีคนนึงก็เล่นไม่หยุดอะไรเงี้ยเหมือนเวลาเราเลี้ยงแมว มันก็เลยเป็นเคมีที่ผมรู้สึกว่ามันเข้ากัน แล้วก็น่าจะทำให้คนดูหลายๆคนเนี่ยรู้สึกถูกใจกับตัวละครคู่นี้ครับ ครับผม
ค่ะงั้น คือสุดท้ายแล้วนะคะ คือซีรีส์จะ on แล้วอยากให้พี่ลิช่วยฝากให้แฟนๆ
โอ้ เอาฝั่งนี้ดีกว่านะแสดงฝั่งไหมเอาไหมเอาไหม
ได้ได้
เออนักแสดงฝั่งดีกว่า
ไปครับพี่แก๊ป
เอาพี่แก๊ปเลื่อนมาใกล้ไมค์หน่อย
ได้ครับ
อ่า
ครับก็อยากจะฝากครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่อง Meow Ears Up ไว้นะครับผมก็จะฉายนะครับวันที่ 12 เมษายนนี้แล้วครับผมเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับผมที่ AISPLAY ครับผม
ทุกวันอังคาร
ทุกวันอังคารนะครับ ใช่
ใช่
เดี๋ยวเอา ค่ะโอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ